ที่ 1ด้านหน้าอาคารสถานีค่ะ
ถึงบ้านโป่ง 6 โมงตรงนะครับ ระฆัง โบสถ์คริสต์ดังพอดีเลยครับ ก็ล่าช้าจากกำหนดเวลาเดิมประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ สาเหตุก็ เป็นผลต่อเนื่องมาจากอุบัติเหตุเมื่อวานนะครับ หลายท่านคงได้ทราบข่าวกันแล้วนะครับ ว่าขับรถเร็ว 168 ชนกับรถ กระบะรถยนต์ที่ กันตังนะครับ เป็นทางลักผ่าน ก็ผกล.พยายาม ชักหวีดนะครับให้สัญญาณเตือนแล้วก็พยายามหยุดรถแล้วแต่ ไม่สามารถหยุดรถได้นะครับ จุดนั้นก็เป็นทางลักผ่านนะครับ นี้ทราบจากข่าว เบื้องต้นมาว่า คนขับ รถยนต์นะครับ อ้างว่าไม่ได้ยินเสียงสัญญาณหวีดนะครับ ซึ่งตรงนี้คนขับจะพูดอย่างไรนะครับ ก็อ้างได้นะครับแต่อาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับเพราะว่า หัวรถจักรที่ประสบเหตุนี่เป็นหัวรถจักร KSY ซึ่งมี ระบบบันทึกข้อมูลนะครับมีกล้องวงจรปิด ผมเชื่อว่าผก.รถไฟนะครับคง ไม่สามารถให้การเท็จได้แน่นอนน่าจะเป็นทางฝ่ายรถยนต์นะครับ ที่ พูดเท็จนะครับ เพราะเบื้องต้นนะครับ จากข่าวนะครับ แจ้งว่าตรวจพบสารเสพติด ในฝั่งของคนขับรถกระบะรถยนต์ด้วยนะครับ เหตุการณ์เมื่อวานนะครับมีผู้เสียชีวิต เบื้องต้นนะครับ4รายก็ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ นี่ก็ต้องย้ำเตือนอีกทีนึงครับว่าการข้ามทางรถไฟนะครับไม่ควรประมาทนะครับ และหากการรถไฟนะครับจะต้องปิดทางลักผ่านก็ไม่ควรไปรวมตัวประท้วงกันนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาในหลายที่นะครับ เลยยังมีทางลักผ่านอยู่ พอเวลารถไฟไปปิดนะครับก็จะโดน ชาวบ้านรวมตัวมาประท้วงนะครับ ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดความสูญเสียมาตลอดนะครับ นี่เป็นตู้ JR มาด้วยนะครับ ไม่มีพนักงานแล้วก็ผู้โดยสาร ได้รับบาดเจ็บเลย จากเหตุการณ์นี้นะครับวางรถไฟ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่ 1 ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 168 ต้นทางสถานีกันตังสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพภิวัฒน์ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง
ผู้โดยสารลงมาค่อนข้างเยอะทีเดียว
ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
รถนอนก็มีลงนะฮะ มาตู้ JR คงนอนหลับสบายน่าดูเลยแอร์เย็นเงียบๆนะฮะ ด้านท้ายยังลงอีกเยอะนะฮะ หลบกันมาน่าจะหมดตู้เลยนะ มีหมดนะครับมีด้านท้ายเยอะเลย